迎接每个汹涌澎湃。
ใครก็ได้ เอาปิ่นนั่นมาให้ข้า จับนางไว้
ไม่อยู่แล้วอ่ะปล่อยฉันนะ จือชิง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไอ
ไปลูกไปเถอะ
หน้ากากจ้าหน้ากาก
ดอกไม้ใจเหี่ยว
เท่าแก่
ฮะ
เมื่อครู่ท่านเห็นหญิงสาวเอ่อท่าทางซื่อบื้อซื่อบื้อเสียงดังโผงผางเออแต่จริงๆก็น่ารักดีหรือไม่
ไม่ได้
ไม่เลยไม่เคยเห็นท่านไปดูข้างหน้าหน่อยไหม
อ๋อขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรเดินดีๆ
มานี่เร็วมานี่เร็ว ตามมาตามมา
กัดคนไหม
ท่านวางใจได้จะถอนฟันตะไบกรงเล็บให้ทันทีเลยเจ้าค่ะพร้อมตอกหมุดทองไว้ที่หัวใจตะบะก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้วเลี้ยงเล่นได้ปลอดภัยหายห่วงถ้าหากว่าท่านซื้อไปข้าจะแถมกรงให้อีกอันดีหรือไม่
ได้ข้าซื้อ
ได้เลยเจ้าค่ะ
แมวแมวรีบที่ถามทีแล้วเข้า
เด็กๆมานี่แล้วรีบถอนฟันตอกหมุดเร็ว
เออเดี๋ยวก่อนข้าเอาด้วยข้าก็อยากซื้อ ข้า
แต่ว่าหูหยินต้องการก่อนนะ
ข้าเพิ่มเงินได้เออหูหยินขอร้องท่านให้ข้าเถอะ
เออ มันก็ได้อยู่
ฮะขอบคุณหูหยิน เอออันนี้ให้เจ้า
เงินแค่นี้ไม่พอหรอกนะ
อ๋อรอเดี๋ยวข้าไปหาเพื่อนของข้าเดี๋ยวจะจ่ายให้ครบเลย
ร้านของเราไม่มีการติดไว้ก่อนท่านจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็รีบออกไปอย่ามายืนเกะกะแถวนี้ก่อน
ช้าก่อน
ใครบอกว่าคุณหนูท่านนี้ซื้อไม่ได้ พูดกับคุณหนูแบบนี้ได้อย่างไงไร้มารยาท ขออภัยด้วยนี่เป็นลูกจ้างของร้านเรานางมีตาหามีแววไม่ไม่รู้ว่าแม่นางมีฐานะเช่นนี้โปรดอภัยให้ด้วยนะ
ฮะ อะไรนะ
ปิ่นอันนี้ของท่านเป็นของที่หายากมาก เป็นปีศาจไม้ไผ่ที่ยังมีชีวิตเปลี่ยนร่างได้เป็นร้อยแบบหากนำแก่นปีศาจของมันมาทำยาไม่เพียงทำให้กล้ามเนื้อกระดูกแข็งแรงยังทำให้คนชราอายุเจ็ดสิบเดินได้ราวกับติดปีก <laughs> ท่านเสนอราคาขายให้ข้าเถอะนะ
ไม่มีทางนี่เป็นเพื่อนของข้าขายให้ไม่ได้
อ๋อนั่นสินั่นสิหากท่านเลี้ยงปีศาจยังมีชีวิตคงทุ่มเทหยาดเหงื่อไปไม่น้อยดังนั้นเราไม่กดราคาท่านหรอกท่านตั้งราคามาได้เลยหรือว่าท่านถูกใจของชิ้นไหนในร้านของเราท่านเลือกได้ตามสบายเลยนะเลือกได้เลยเอาเลยสินี่ได้หมดเลยนะ
เออไม่ได้ไม่ได้ เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
อ้าว
เอ๊ะเพชรฆาตพวกเจ้า กลางวันแสกๆแบบนี้หรือพวกเจ้าคิดจะปล้นกันเหรอ
ภายใต้พระบาทโอรสสวรรค์เราจะกล้าได้ยังไงซานต้าลีอยู่ข้างๆนี่เองแต่ว่าแม่นาง เมื่อครู่เจ้าทำพวกเราเสียเวลาไปตั้งเยอะเลยนะ แล้วยังทำให้ลูกค้าหลายคนของเราหนีไปอีก ยังไงเจ้าก็ต้องชดใช้นะ ใครก็ได้เอาปิ่นนั่นมาให้ข้า จับนางไว้
ไม่อยู่แล้วปล่อยฉันนะ เออจือชี
ไม่เป็นไรใช่ไหม
หน่อยเนี่ย
พวกเจ้า
อย่าวู่วามเราสู้พวกเขาไม่ไหวหรอกจือชี
โอ้ยปะโถเอ้ย พวกนักจับปีศาจต่างถิ่นพวกนี้
ฮะ
อยู่ใต้พระบาทอรสวรรค์ยังจะมารังแกข้าอีก
อ๋อ เล่นใหญ่จัง
ยังมีความยุติธรรมอยู่ไหม
เออ
ยังมีความยุติธรรมอยู่หรือไม่สุราทั้งร้านเล่นเอาแตกหมดเล
อะไรกันเนี่ยฮะไหนเป็นแบบนี้
ย แจ้งทางการรีบแจ้งทางการเดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ยของพังหมดแล้ว ตามหรือเปล่า
โถเอ้ย